สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง บ้านเกิดเปรี้ยวทัศนียา ได้ชีวิตใหม่จากหนิงปณิตา สิบเอ็ด ปีสู้ไม่ไหว ถอยหลังออกวงการ บ้านเกิดเปรี้ยวทัศนียา ได้ชีวิตใหม่จากหนิงปณิตา ทำงานตั้งแต่ป หก ถึงแม่ยกให้คนอื่นเลี้ยง กว่าจะมาอยู่จุดนี้ได้เรียกว่าผ่านเรื่องราวในชีวิตมานับไม่ถ้วน จนพาตัวเองมาอยู่ในที่ที่ทุกคนทั้งประเทศรู้จักเธอเป็นอย่างดี เปรี้ยวทัศนียา การสมนุช พาไปเปิดบ้านพักย่านพระรามห้า ซึ่งวันนี้เปรี้ยวขอพาชมบ้านของครอบครัวที่อยู่กันทั้งคุณตาคุณยายและครอบครัวคุณน้า ซึ่งเปรี้ยวบอกว่าทั้งครอบครัวของเธอเป็นแม่ค้าทุกคนตั้งแต่คุณตาคุณยาย และบ้านหลังนี้ก็เป็นความภูมิใจของครอบครัวที่ไม่ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงของการเป็นแม่ค้า ซึ่งวันนี้เปรี้ยวพาได้ไปรู้จักกับทุกคนในครอบครัวของเธอ พร้อมทั้งเล่าเรื่องราวชีวิตตั้งแต่เด็กที่ต้องทำงานและดูแลตัวเองหาเงินไปโรงเรียนตั้งแต่เด็ก ซึ่งเป็นการปลูกฝังจากครอบครัวของเธอเอง หนูเป็นคนที่ไม่เคยขอเงินจากที่บ้านเลย เพราะว่าน้าจะสอนให้หนูทำทุกอย่างที่เป็นตั้งแต่เด็ก คือที่บ้านหนูขายของที่จตุจักร ตอนอยู่ป หก น้าก็จะพาไปเดินสำเพ็งเลือกซื้อของมาขาย น้าปลูกฝังให้หนูรู้จักทำมาหากิน เริ่มแรกน้าจะลงทุนให้ เราขายได้เท่าไหร่ก็คือคืนทุนให้น้า เราเอาไปเราเอาไว้แต่กำไร และพอเราได้กำไรเยอะ เราก็ไปลงทุนได้เอง ตอนช่วงป หก ถึงม สาม หนูมีเงินเก็บประมาณ หกหมื่น ได้ จนตอนนี้ก็ได้เป็นดาราหาเงินได้มากมาย เป็นอีกก้าวสุดท้าทายของนางเอกสาววิกเจ็ดสี เปรี้ยวทัศนียาการสมนุชที่โลดแล่นในวงการบันเทิงมากว่า สิบเอ็ด ปีกับบทบาทออนปรียา สุดแซ่บซีดครับ ถึงใจแบบที่ไม่เคยเห็น เปรี้ยวลุคนี้มาก่อน ในละครแซ่บรสเด็ด บ่วงวิมาลาทางช่อง เจ็ด เอช ดี ไม่ใช่แค่ความยากของการถ่ายทำ ระหว่างทางเปรี้ยวต้องใช้ความอดทนและมุ่งมั่นฝ่าบททดสอบของการลดกว่าน้ำหนักกว่า สิบสอง กิโล เพื่อให้ตัวเองพร้อมและมั่นใจ นักแสดงสาวเปรี้ยวทัศนียาการสมนุชล่าสุดได้ออกมาเปิดใจเกี่ยวกับประเด็นที่ถูกว่าเรื่องหน้าตาไม่เหมาะสมกับการเป็นนางเอก เสียความมั่นใจและคิดที่จะออกวงการ ก็อารมณ์ตอนนั้นคือมันไม่ได้เรียกว่ามันหมดไฟ ซึ่งเรารักการแสดงอยู่แล้วนะ จริงๆ คือตอนนั้นเหมือนตอนที่เราน้ำหนักขึ้นเยอะ แล้วรูปร่างเราค่อนข้างจะตุ้ยนุ้ยด้วย เวลาออกกล้องมันก็รู้สึกไม่มั่นใจ และเวลาเจอคอมเมนต์หรือคนที่เข้ามาทักเราอีก มาเจอเราทักว่าน้ำหนักขึ้นหรือเปล่า ก็รู้สึกกังวล เราก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ใช่ที่ของเราหรือเปล่า แล้วเราก็รู้สึกว่าได้พี่หนิงเนี่ยที่ช่วยดึงเราขึ้นมา เขามาขอให้เรากลับมาเล่นละครให้เขาอีกครั้ง ก็เลยบอกก็ได้ เพราะพี่เขาบอกว่าสู้ไปกับพี่เดี๋ยวพี่จะเป็นคนช่วยเอง เลยคิดที่จะออกจากวงการเลย เพราะมันทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ที่ของเราหรือเปล่า เราเลยรู้สึกว่ามันไม่เหมาะแล้ว หรือว่าเราต้องสวยขนาดไหนถึงจะพอใจกับทุกคน จนตอนนี้เธอก็พิสูจน์แล้วว่าเธอนั้นสวยและเหมาะสมกับตำแหน่งนางเอกมากครับ ขอขอบคุณข่าวจาก Social News Update ครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปใหม่ต่อไปครับ ขอบคุณครับ